Much for we're all in this together.
เฮ้ย <coughs>
All right, find the parts, get the tank running, don't die.
เอาละครับผม เราต้องขึ้นไปหอนี่ก่อนนะ โอ้หนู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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอหอเนี่ย เราต้องไปซุ่มโจมตี ปืนก็แทบไม่มีเลย โอเค ได้สไนมาแล้ว เฮ้ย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  อือ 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 อือเรียบร้อย เรียบร้อย โดนไปดิ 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 อันนี้หมดยัง น่าจะยังไม่หมด เดี๋ยวส่องดูก่อน โอเค น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย เกือบแล้วไง เกือบแล้ว เก็บก่อน โอเค ปืนสลัก ต้องเก็บกู้ เอาน็อต ได้มาแล้วหนึ่งอัน
Nice one. One down, three to go.
เหลืออีกสองสามที่ ดูก่อนว่ามี ไอ้นี้เปล่า มีพัสดุหรือเปล่า โอเค ปืนเก็บ ไม่น่ามีอ่ะ ของอ่ะ ดูก่อนนะ ไม่น่ามี ไม่น่ามี มีพลั่ว มีพลั่วแล้ว ข้างบนนี่มีอะไรเปล่า หนังส่งหนังสือไม่มีเลยอ่ะ หนังส่งหนังสือไม่มีเลย โอเค ในเวลาปฏิบัติการต่อ ฮึบ เข้าไปที่กังหันนั้นต่อ ฮึบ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  ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน จะหล่นไปข้างล่างซะละ อือ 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 อยู่ไหน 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้แม่งยิงมา พังหมด ใส่ใส่ใส่ลูกกระสุน มันไม่ยอมออกมาว่ะ มันไม่ยอมออกมา มันไม่ยอมออกมา อืออือ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย กลางหน้าอกแบบจุกๆเลย โอ้โห Fire in the hole เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเค มีห้านัด เราต้องคอย เล็งดีๆอ่ะ ไม่ให้มันรู้ตัว เราต้องค่อยๆเล็ง ไม่ได้ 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 จะรีบร้อนไม่ได้ ไม่งั้นมันรู้ตัวหมด อยู่ไหนวะ ส่องดูก่อนนะ โอเค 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 โอ้โห ข้างล่างพังหมด จะลงไงเนี่ย โอเค โอเค ยังมีทางลงอยู่ ยังมีทางลง ยังมีทางลง ไม่โดนว่ะ โอ้โห ตาย ตายไปดิ
Halfway there.
เสียงปืนมา เสียงมาจากข้างหลัง เอ้ย โดนไปดิ จะตาย จะตาย โอเค เรียบร้อย ตายหมด เข้าไปที่ลำคอ โอ้ เออ โอ้โห โดนจนได้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างๆอ่ะ โดนเลย เรียบร้อยเลยงานนี้ เอาใหม่ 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 เรียบร้อย ต้องค่อยๆค่อยๆย่อง
So eine Scheiße passiert eben im Krieg. Ich sag dir was! Nur weil ich das Beste für unser Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig.
ต้องค่อยๆย่องต้องค่อยๆย่อง
Komm schon. Mach dich nicht lächerlich.
Ich habe schon viele kranke Dinge gesehen. Aber dieser Scheiß... Mann, nicht schon wieder. Er kann nicht weit sein!
ไม่ได้ไม่ได้ให้มัน ให้มันเห็นไม่ได้ให้มันเห็นไม่ได้ มันมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคเรียบร้อย โอเคปืนนี้เราไม่ใช้ โอเค ได้มาหนึ่งตัว
Just one more.
โอเคได้มาอีกหนึ่งตัวละ ลูกกระสุนหมดแล้วอ่ะ ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด อื้ออื้ออื้อโดนสับไปที่หัวใจ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อื้อ เอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายชิบหาย ลูกสุนเหลือลูกสุนเหลือ โอ้โหเราโดนโอ้ โอ้โห ตายหลายรอบมากอ่ะ ต้องค่อยๆย่อง อือ อือ เรียบร้อย อือเรียบร้อย ระเบิดรุนแรงมากอ่ะ ระเบิดรุนแรงมากอ่ะ โอเคโอเค
That's all of them. Now back to Bess.
กลับไปที่รถถัง อยู่ไหนวะ ขึ้นขึ้นมา ไปเลย ไป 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 เลี้ยว ไป ไป ไปเลย วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว เราจัดการหมดแล้ว วิ่งมาเร็วไป เราได้น็อตมาครบตามจำนวนละ เปิดออกเอ้ยระวังเอ้ยเอ้ยอย่านะเว้ยหยุดเอ้ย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 โอ้ เออ เออ เอ้ย ขอบใจมากเพื่อน ขอบใจมาก เออ เออ
My way back there.
เออ เออ ขอบใจมากเพื่อน
There's no right way in a place like this.
Thank you, thank you.
Find one. You're the driver.
อ่า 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 โอเคโอเคขัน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  ขันขัน เออ
Boys.
It was boy.
Yeah.
Yeah.
We did good, didn't we?
We did good.
Aye.
Why?
Right, sir, that's the last of them. Let's get on moving.
ติดเถอะไอ้หนู ติดเอ้ย
I've done everything right.
ติดสิวะ
Everything.
ติดดิ ติด
My whole sodding life.
เอ อ
All I've done is live my life by the manual. By the manual!
Fuck. Fuck.
What's wrong with you? You stupid,
เย้ย
stupid bloody machine!
ติดสิเว้ย
Now, come on. Come on, Bess.
มา มาไอ้หนู
Pull yourself together and work with me here.
มา ติดติด เอ้ย
Fuck's sake, I thought you liked to bloody well
Fuck
fight!
fuck fuck ติดเดี๋ยววะ ติดติดเลย ติด โอเค เฮ้ย
Hey, Edwards! She likes it when you swear, boy!
โอ เค
All right, Edwards. Rendezvous is past those hills in the distance. Just mind that village down there.
ไปเติมต่อ
All right, lads. Hang on. Here we go. Left flank. Capture tanks moving into the village.
มีหน่วยรบที่ เราต้อง ทำอยู่
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against. That's a cheerful thought.
Come on, lads. We've held together this long. Let's not fall apart now.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
รถถังเปล่า
Fire H E! Bang on, bang!
ยิงยิง ยิง ยิง ใส่แม็กกระสุนยิง
Bang on!
ไปไป ไปไป
Keep the harvest this, boys! We need to fall back!
No! We fall back now and we're dead. Push through the attack, you hear me?
ไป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  ไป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 
Push through! Hold on!
She's ready to go, Edwards!
ยิง โอ้โห
Gun fodder! Cut them down!
ยิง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  แม่งยิงมามา เรียบร้อย เย้
We're fine! Keep moving! I see it!
เออ
That's it, McManus! You've got it!
เรียบร้อย
Keep us moving. Use cover where you can.
Line me up for a damn shot!
โลกระสุน
We got the little bastard!
โอเค
Try to get behind them! The armor is weaker there! New port!
โอ้ชิบหายแล้ว
McManus! Secure that port! Stand by! I might have to stop for repairs.
Getting to the damage will be faster from the outside.
Fuck Fuck โอ้ โอ้โห ยิงโดนได้ไงวะ <laughs> โดนได้ไงวะ
Edwards, rendezvous is past those hills in the distance. Just mind that village down there.
All right, lads, hang on.
เราต้องไม่แพ้ เราต้อง ไม่แพ้
Here we go. Left flank.
เราต้องไม่ แพ้
Lots of tanks moving into the village.
Steady, lads.
เราต้องสู้ให้ ถึงที่สุด
We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against.
โอ้โห
That's a cheerful thought.
ยังเลยครับยังเลยครับ มามาเลย
We held together this long.
มา เลยมาเลย มานั่งเลย มานั่งเลย
Let's not fall apart now.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
ว้าว รถเต็มยังขอนั่งด้วยคน มาเลยครับมาเลยครับ เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับ มาเลยมาเลยมาเลย
Gun fodder! Cut them down!
ยิ ง ยิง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  รถยังไม่เต็มนะมานั่งได้ <laughs> ยิงโอ้โหกระเด็นเลยเป็นไงล่ะ ดีโลกระสุน ดีโลกระสุนแล้ว โอ้
Light tank!
อื อ
Keep a good line on it!
อือ อือ
That's it, McManus! You've got it!
เรียบร้อย อือ
Keep us moving. Use cover where you can.
อื อเรียบร้อย
Halt ihn fest! Verstärkung ist unterwegs!
อือเรียบร้อย
So bloody tough now, are they?
Keep your knickers on.
Stay focused.
มันจะปาระเบิด ปาระเบิดมา ปาระเบิดมา
Try to keep your speed up. Try to get behind them. The armor is weaker there.
เยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด
God almighty! We're more like that
ชิป แล้วชิปแล้วชิปหายแล้ว โอเคขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน ขอซ่อมก่อน ขอซ่อมก่อน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว รถ โอ้โหมันยิงไม่เลิกมันยิงไม่เลิก ปาระเบิดมาแล้ว
We're fine! Keep moving!
ปาระเบิดมาปาระเบิดมา ยิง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 โอ้โหมันไม่เลิกจริงว่ะ ยิง โอเค มันขวางทางซะเหลือเกินนี่ ยิงไปสิ ยิงเป็นไร ขอซ่อมก่อน ขอซ่อมก่อน
No time for tea and biscuits!
เอ อเรียบร้อย
Keep shooting!
เรียบร้อยไปดิ เออเรียบร้อย
Good work, but let's not get cocky!
เย้ ตายตาย ตายไปซะ เฮ้ย มีอยากจะเหลา ความโหดเหี้ยม ไปเลยไปเลย